วันนี้เหวินจะมาทำ desk tour สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เหวินจะมาทำ desk tour เป็นการรีวิวโต๊ะเรียนที่เหวินใช้เป็นประจำ ใช้ในการเรียนออนไลน์ ใช้ในการดู entertainment ต่างๆ ตลอดทั้งวันเลยนะคะ ก็จะมาให้ทุกคนดูกันว่าเหวินจัดโต๊ะยังไงเหวินมีอะไรอยู่บนโต๊ะหรือข้างในโต๊ะบ้าง ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้แล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นภาพรวมของโต๊ะทั้งหมดก็ จะมาดูกันทีละอย่างเนาะว่าบนโต๊ะนี้เหวินตั้งอะไรไว้บ้างเนาะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นต้นพลูงาช้างเหมือนเพิ่งหัดปลูกต้นไม้บ้างแล้วเนาะ จะได้แบบว่าเห็นสีเขียวๆในห้องระหว่างเรียนก็จะได้สดชื่นบ้าง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นดอกกุหลาบ จริงๆซื้อเป็นกุหลาบสดแล้วก็รอให้มันแห้งเนาะ ก็จะได้มูดของดอกกุหลาบอีกแบบนึง ก็เป็นดอกไม้แห้งก็เลยเก็บไว้แบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าชอบดอกไม้แห้งมาก ตรงนี้ก็จะเป็นขวดน้ำเหมือน กินน้ำกับขวดมาตลอดนะคะ เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่ทำให้กินน้ำได้เยอะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้เป็นโคมไฟ แล้วก็ gadget ต่างๆสำหรับเรียนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโน้ตบุ๊ก แล้วก็มี iPad ที่เอาไว้เรียนออนไลน์แบบ 100% เลย ก็จะใช้ iPad นะคะ แต่ว่าสำหรับคอมจะเอาไว้ทำชิ้นงานหรืออะไรที่จำเป็นจะต้องใช้โปรแกรมนะคะ ขยับมาอีกนิดนึงเนาะสำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็นของต่างๆ เป็นของ Official ของวงที่เหวินติ่งนะคะ อันนี้จะเป็น wall photo ของวง BTS นะคะ ก็ จะมีหลาย ๆ รูปเอาไว้เปลี่ยนเวลาเบื่อนะคะ นี่ก็จะเป็น Premium Photo นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น Alphabet ซื้อจากสยามนครินทร์นะคะ เอามาตกแต่งเป็นคำว่า BTS เนาะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็น นาฬิกาจับเวลานะคะ ตั้งใจจะเอาไว้จับเวลาตอน อ่านหนังสือ ส่วนที่เหลืออีกตรงนี้ 3 อันนะคะ ก็จะเป็นของสำหรับที่เพิ่มความหอมให้กับห้องนะคะ ตรงนี้จะเป็นเทียนหอม ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นก้านหอมนะคะ ส่วนด้านหลังรูปนี้นะคะ ก็จะมี พื้นที่ลับ เอาไว้เลื่อนนะคะ แล้วก็ข้างในจะเป็น เครื่องเขียนต่างๆ มันค่อนข้างที่จะดูรกนะคะ ก็เลยเอารูปมาปิดไว้ ตรงนี้ก็ เป็นอุปกรณ์ทุกอย่างที่เกี่ยวกับการเขียน การวาดรูปอะไรต่างๆ ทั้งสีเมจิก ปากกา กาว กรรไกรอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็มีทิชชู่1อันแอบอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็เวลาไม่ใช้หรือว่าหยิบของเสร็จแล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิม ส่วนของข้างล่างนะคะ ตรงนี้จะเป็นถังขยะ กดแล้วก็มันจะเปิดได้นะคะ อันนี้ก็ซื้อมาจาก Mr. DIY ที่ Central แล้วก็จะมีพรมอยู่ตรงนั้นนะคะ อันนี้ก็ซื้อจาก Mr. DIY เหมือนกัน แต่เป็นสาขา Diana นะคะ อันนี้จะเป็นโต๊ะจาก Home Pro นะคะเหมือนซื้อที่ Home Pro Big C Extra เนาะ ดูกันที่ลิ้นชักกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของกองแรกเลยก็เป็นบรรดาสมุดต่างๆ ที่ไม่เกี่ยวกับการเรียนนะคะ ก็ อันนี้เล่มแรกจะเป็น Diary ในส่วนของอันนี้จริงๆเพิ่งเริ่มเขียนเล่มนี้นะคะ เป็น Diary เรื่องราวดีๆ ก็จะเอามาเขียนเอาไว้นะคะ หน้านี้นะคะเหวินก็จะ เขียนเกี่ยวกับวันที่เหวินได้ไปดูโคนันภาค The Movie ที่โรงหนังนะคะ ก็ ชอบมีความสุขมากๆ ก็เลยเอามาเขียนเอาไว้นะคะ ส่วนเล่มนี้สมุด sketchbook นะคะ ก็เดี๋ยวเปิดให้ดูคร่าวๆ ประมาณนี้นะคะอันนี้หน้าแรก อันนี้จะเป็น sticky note เอาไว้แปะ ต่างๆในหนังสือนะคะ อันนี้จะเป็น hand cream นะคะ เอาไว้ ทามือแบบว่ามือแห้งขาดความชุ่มชื้นก็หยิบมาใช้นะคะ เป็น คีย์บอร์ดสำหรับ iPad นะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นรูปสีน้ำ แล้วก็อันนี้จะเป็น Post-it แบบ magnet นะคะ แว่น 2 อันเป็นแว่นกรองแสงนะคะ ซื้อมาช่วงที่เรียนออนไลน์ช่วงแรก ๆ เลย อันนี้จะเป็นลูกปัดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นป้ายคล้องประตูจากซีรีส์เรื่องหนึ่งของไทยนะคะ เป็นกล่องหูฟังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลอก Apple Pencil นะคะ แล้วก็เป็นสติกเกอร์กับเทปต่างๆ ส่วนด้านล่างก็จะเป็น ปากกาที่ซื้อมาสำรองแล้วก็สีไม้ อันนี้เป็นกล่องที่เหมือนก็มาใส่เงินนะคะ ทางกล้องก็จะมีเข็มกลัด fan art นะคะ หนังสือที่ได้มาจากการซื้อหนังสือโปสการ์ดต่างๆ อันที่เหลือ 7 ใบนี้นะคะ เป็นของที่ระลึกจากภูเก็ต นะคะลิ้นชักนี้ก็จะไม่ค่อยเยอะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็น หมวดหมู่แล้วเห็นว่าเป็นของเกี่ยวกับศิลปะหมดเลย อันนี้เป็นทิชชู่เอาไว้ซับสีซับน้ำนะคะ ส่วนอันนี้เป็นสีน้ำ สำหรับพกพาไปข้างนอกอะไรอย่างนี้นะคะ สีไม้แล้วก็เป็นเทปต่างๆสำหรับงานฝีมือ สีน้ำแบบหลอด แล้วก็สีไม้โทนพาสเทลนะคะ แล้วก็มี จานสี2แบบ อันเล็กกับอันใหญ่ ถัดไปก็จะเป็น sketchbook อีกแล้วนะคะ แต่ว่าจะเป็นคุณภาพดีกว่าเอาไว้ วาดสีน้ำอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็น รูปที่วาดตอนไปภูเก็ต นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีชอล์ก50 สีนะคะ แล้วก็ในส่วนของ2กล่องตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆ ส่วนใหญ่จะเป็นพู่กันนะคะ อันนี้เอาไว้ปัดเศษยางลบต่างๆ อันนี้ซื้อมาจาก Mr. DIY เหมือนกันขนนุ่มมากนะคะ นี่เป็นที่เกลี่ยสีชอล์กซื้อมาจาก Shopee นะคะ จะเป็นบรรดาสีอะคริลิกหลากสี บรรดาแม่สีต่างๆ แล้วก็ มีไม้จิ้มฟันงานศิลปะนะคะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคอนเทนต์ของวันในวันนี้เป็นการ desk tour สั้นๆ เพราะว่าไม่ค่อยมีอะไรเลยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆที่ชอบคลิปเกี่ยวกับการเรียนวัยเรียนหรือว่าการจัดห้องต่างๆ จะชอบคลิปนี้กันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย